สวัสดีครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับ จะมาสอนการเปลี่ยนสีผมด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันก่อน อ่าหลังจากที่เปลี่ยนแล้วก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับ มาดูวิธีทำกันเลยครับ สำหรับเวอร์ชันที่ใช้นะครับเป็น Photoshop CS6 นะครับ ขั้นแรกครับก็เปิดไฟล์ ที่เราต้องการจะแก้ไขขึ้นมาครับ จากนั้นให้มาเลือกที่ Edit in Quick Mask Mode ครับ ตรงนี้ เดี๋ยวกดตัว Q บนคีย์บอร์ดก็ได้ จะสังเกตว่าตรงนี้เปลี่ยนเป็น Quick Mask ครับ จากนั้นให้มาเลือกที่บัตร แล้วก็มาปรับขนาดตรงนี้ ให้มันเหมาะสมกับรูปภาพนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป วิธีปรับขนาดอีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือ กดตัวบอยไม้กับลอลิงบนคีย์บอร์ดนะครับ ถ้ากดตัวลอลิงเนี่ยจะเป็นการเพิ่มขนาดนี่ครับ แล้วก็ถ้ากดตัวบอยไม้ก็จะเป็นการลดขนาด จากนั้นเราก็ มา ระบายส่วนสีผมนะครับ เพื่อเป็นการ selection ไว้ก่อนนะครับ วิธีนี้มันจะสะดวกกว่าการที่เรามานั่งลากเส้นทีละส่วนทีละส่วนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มระบายกันเลย หลังจากที่เราระบายพื้นที่ที่เราต้องการเสร็จแล้วนะกดตัว Q บนคีย์บอร์ด อีกครั้งหนึ่ง จะสังเกตว่า Quick Mask หายไป แล้วก็ Selection ในภาพเนี่ย จะเป็นการเลือกพื้นที่ส่วนที่เราไม่ระบาย แล้วก็มาคลิกที่ Magic Wand Tool แล้วก็มาคลิกคลิกขวาบนพื้นที่ในภาพ เลือกเป็น Select Invert จะได้พื้นที่ที่เราต้องการเสร็จแล้ว จากนั้นมาเลือกที่ Layer New Fill Layer Solid Color โหมดตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น Soft Light นะครับ แล้วก็กดโอเค จากนั้นก็ เลือกสีที่เราต้องการได้เลย อ่าอย่างเช่นอยากได้ สีน้ำเงิน อ่า หรือเป็นสีเหลือง สีเขียว อ่ะ ก็อยากได้สีอะไรก็เลือกกันไป อ่ะ สมมติผมเลือกสีเขียว จากนั้นถ้ายังไม่พอใจเนี่ย ก็จะมาปรับค่าตรงนี้ได้อีกก็คือ ถ้าสมมติมันเข้มไปก็มาปรับให้มันอ่อนลงได้ อย่างนี้ หรือถ้าจะกลับไปเปลี่ยนสีเนี่ย ก็มา double click ตรง layer สีตรงนี้ โอเค แล้วก็ไปเลือกสีใหม่ อ่ะ ก็ได้เหมือนกัน นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการเปลี่ยนสีผมด้วยโปรแกรม Photoshop ยังไงก็ลองไปใช้กันดูได้นะครับ สำหรับในตอนนี้นะครับ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ